สวัสดีครับ ผมธานินทร์ อัธทรัพย์ ผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง หมายเลข 7 เขต 2 กลุ่มรักป่าตองครับ ผมคิดว่า เมื่อเราได้รับโอกาสในการเข้าไปทำหน้าที่ในครั้งนี้นะครับ สิ่งแรกที่เราต้องคำนึงถึงก็คือเรื่องปากท้องของพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็เป็นการลดค่าครองชีพ ในส่วนนี้ เราจำเป็นต้องให้ชาวบ้าน สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้โดยการ จัดงานธงฟ้าประชารัฐนะครับ ซึ่งเป็นของกรมการค้าภายใน ของกระทรวงพาณิชย์นะครับ เราต้องไปดึง ในส่วนการจัดงานนี้มาไว้ในพื้นที่ของเรา เพื่อที่จะเป็นการลดค่าครองชีพ โดยชาวบ้านมาได้จับจ่ายใช้สอย สินค้าที่มีราคาถูก ประหยัด ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ในเรื่องปากท้องของพี่น้องประชาชนเนี่ยผมมีแนวคิดว่า ในฐานะที่ผม เคยทำงานทางการเมืองมา ประมาณเกือบ 20 ปีนะครับ แล้วก็ในฐานะของการเป็นประธานสภาเทศบาลนี้นะครับ ผมก็มีสมาชิกคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มของ ประธานสภาเทศบาลของประเทศไทยนะครับ ผมต้องใช้ความสนิทส่วนตัวในการที่จะไปเชิญชวนเขาให้มาเที่ยวในบ้านเมืองของเรานะครับ ผมคิดว่า แนวคิดที่เราจะเอานักท่องเที่ยวต่างประเทศเข้ามาในช่วงของภาวะโควิด-19 เนี่ยคงจะเป็นไปได้ยาก เพราะเราไม่รู้ว่าระยะเวลาในการที่จะให้ต่างชาติเข้ามาเนี่ยมันจะมีระยะเวลานานแค่ไหนใช่ไหมผมจึงมีแนวคิดว่าจะนำกลุ่มเป้าหมายก็คือคนไทยนะครับ ที่อยู่ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งมีทั้งหมดประมาณ 7,000 กว่าแห่งนะครับ โดยการใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวในการที่ว่าเราได้อยู่ในแวดวง การเมืองมานะครับ ประมาณเกือบ 20 ปี โดยผมก็ดำรงตำแหน่งประธานสภา และก็เรายังมีเครือข่ายของชมรมประธานสภาแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ผมสามารถที่จะ ไปชักชวนเพื่อให้ทางอบท.ต่างๆเนี่ยเข้ามาศึกษาดูงานบ้านเรา การมาแต่ละครั้งของท้องถิ่นต่างๆเนี่ย เขาจะมาเป็นคณะนะครับ เพราะว่าอย่างต่ำก็ไม่ต่ำกว่า 20-30 คน หรือบางครั้งก็เกือบ100 คนนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เมื่อเขาเข้ามาบ้านเราเนี่ยเราก็ต้องมีการเตรียม ในเรื่องของโรงแรมที่พัก ในเรื่องของอาหาร แล้วก็จัดอีเวนต์เพื่อที่ให้คนเข้ามาท่องเที่ยวตรงนี้ จะได้รู้สึกว่ามาแล้วเขาไม่ได้มาแบบ ป่าตองไม่มีอะไรนะครับ คือมีความสว่างไสว สามารถที่จะ มี สันทนาการต่างๆ ด้านต่างๆนะครับ ผมว่าถ้าเราทำตรงนี้ได้ป่าตองเราจะฟื้นเร็วมากนะครับ